Pong พากินพาแซ่บ
พี่ Pong มี ซอสพริกไหมครับ
ซอสพริก มันมีแต่ซอสมะเขือเทศ
เอาซอสมะเขือเทศกัน
ตอนนี้นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยแบ่งนะ
อันเนี้ย
เอาเอาไปทั้งอันเลย มะเขือเทศผมหมด พอยังวะมองไม่เห็นไว้มัน
เรื่องเรื่องไฟมันเก่าแล้วเวลาไอ้นี่มัน
อืม อยากได้แค่เหลืองทองไง
มองลำบาก
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เกิน แต่ผมชอบมันกรอบๆแหละ เนี่ยมันเริ่มเข้าที่แล้วเริ่มกลับตัวแล้ว อีกหน่อยนะ
คือเราใส่แป้งไปด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้กระเทียมเราไม่ใส่นะกระเทียมเราปล่อยลอย เพราะเห็นหมูแล้วว่าเอามาทำเมนูแยกดีกว่าเอาผักใส่มันก็เดิมๆรสชาติเดิมๆทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนบ้าง
เอาแล้วจะใส่พริกหยวกตอนไหนหรืออะไรอย่าง
นี่อยู่ของของผัดครับ
อ๋อผัดใส่ไก่เนี่ย
ครับ โอเคปิดรอบหนึ่ง
ตอนแรกอยากได้เมนูนี่ไง เพราะว่า บางทีมันไม่เคยได้ทำกินบ่อย
มะม่วงหิมพานต์โปรหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ